Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ สบายดีทุกคน สบายดีตอนแลงเด้อ บ่ค่อยมีเวลาก็เลยบ่ได้มาอยู่นี่เลย ปัว พัว มัว ฟัว ตัว ทัว นัว ลัว เกอ เคอ เคอ คืออยากได้ภาษาจีน อยากได้ อยากได้ อยากเว้าเป็น แต่ว่าเรียนแล้วก็ลืมไปนำ สบายดีทุกคน นอนหรือยังทุกคนนอนหรือยัง ข้อยได้นอนดึกทุกมื้อทุกมื้อ อา โอ เออ อี อู ยู ไอ เอย อุย เอา เอา อิว อี อู อิว อืม มันเป็นอะไรอ่ะ Hi มันเป็นอะไรมันถึงเด้งออก ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ Hello สวัสดีค่ะสวัสดีตอน ตอน ตอนดึก ตอนนี้ก็คือสิบโมงแล้ว Nhớ rồi เสียงวรรณยุกต์ การฝึกอ่านเสียงพยัญชนะและสระ ขอบใจเด้อที่กดไลค์ให้ กดให้คน กดให้คนแบบว่า อยู่ โดดเดี่ยว เดี่ยว โดดเดี่ยว เดียวดาย การฝึกอ่านเสียง พยัญชนะ สระ ไอ ไอ ตัวเลข อีเสี่ยหวัง อเสี่ยหวัง Nhớ trong số lăng số tua nhớ trong số đời วันเดือนปี Nhớ trong trong đây sẽ đời nàyพันหลอนđược cô na คำกงกันคำ ซา ตาตะ ตา ตา ตาซัว ตาซัว ไป เคอ ตาซัว น้อยใหญ่ ตาซัวไป เคอ ซี่ไหล จินซู จินซู จินยวน สังตวน พังโซ พังโซ ตุ้ย จอย ตุ้ยจอย สอนภาษาจีนให้แด่ อยากได้แต่ว่าเรียนบ่จื่อ การแกงเกะ แห้งเปียก แห้งเปียกมันกัน ซื่อ การซื่อ การซื่อ เสียง เสียงหัว เซียน เซียนเหรอ เซียนหัว เซียนหัว คือวันนี้มันลมแรงมากๆเลย เซียนฮวน เซียนฮวน เจลี่ เจลี่ เจียนเจียปอม เจลี่เท เจียนปอม เจียน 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 ถัดไทยได้นะคะ ยัง ทุกใครที่ยังไม่นอนถับไทยได้นะคะ ตัว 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 ตัวเซา จิงซง ชิง ซิงชัว ซิงชัว ยี่ ซิงชัวยี่ เลียวเลียน ล้วน ล้วน ล้วนหรือว่าเลี่ยน ล้วน เลี่ยน โซลัว เป้า เป่าลัว เฮา ไล เฮาไล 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 คู่ ขม ไล ไลมัน ซัว ซัวดี เฮาดี ขมมันคู่ คู่นะ คู่นี่ คู่ คู่แมน ขม ขม เทียน เทียน เทียนมันหวาน เทียนหนี เทียน เทียนหวาน เทียนหวาน คู่ มิ่ง เมี่ยง เมี่ยง เมี่ยงงาม โซลัว ที่เฮอะ โซลัว ซึ่ง เลิศ เลิก เลิก ซังเซียน ตึ้น ตึ้น ตัน เดียว ซัว ชัว ซัว คู่ ซัว คู่ เสลือ เสลิ่ว เสลิ่ว จิงเสลิง เสลิง เป๊ะ ไป เสลิงไป สนะเพ เปเสลิง เปเสลิง สนะเพสนะ มาเรียนด้วยกันนะคะ อยาก ยังไม่ อยากนอนก็เลยจะอยู่ อีก จะอยู่นิดนึง ซึ่ง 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 ถ้าอ่านไม่ถูกก็บอกนะคะ ซึ่ง ดิบ ซึ่ง สู้ สู้ ซุก เกา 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 ไอ เกา ไอ เกาก็คือสูง ไอก็คือเตี้ย เกา ไอ เจียว วิน เกา ไอ เจียว วิน มัน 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 มันก็คือซะ ไข่ ไข่ ไข่ไหม้ ไข่ไหม้ ไม้ ไม่ซื้อ ไม้ไข่ เจียวไซ โย โย เจียวโย ขัว สู้ต้น ตี้ไป หลิง ลิงเสลิงหนอง ลี่ฮ้อน เสียง เสียนวัง เสียงวัง ทุกคนไปนอนหมดแล้วเหรอคะ อยู่ด้วยกันอีกสิบนาทีก็จะนอน ก็จะนอนเหมือนกัน เสียง เฮ้อ ฮ้อน เฮ้อ ฮ้อน เสียงวัง เมี่ยง เมี่ยง ยุง ยุง อัน มืด อัน มืด มิ่ง แจ้ง มิ่ง มิ่ง มิ่งคือแจ้งแบบแจ้งสว่าง มิ่ง เออ อยากหิว เออ เออ คือหิวข้าว เออฉี่ เออฉี่ฝังอยากกินข้าว เออฉี่ เออ อยาก เป่า เป่าก็คืออิ่ม เป่า นิ้ว เนียน นิ้วหรือว่าเนียนล่ะ นิ้ว นิ้วหรือว่าเนียน ไว้ นอก แบตเตอรี่หมดแล้ว แบตเตอรี่หมดแล้ว จะได้นอนจริงๆแล้ว อังจังเปื้อปึ้ม อังจังเปื้อเปื้อน อังจัง เสซื่อกงสำเร็จ ลือเป๊ะ ล้มเหลว หรือซื่อเป๊ะ ซื่อเป๊ะมันล้มเหลว ซื่อเป๊ะ ดอกญอชินเตชีหาตือยัวตาโม ตูนิงกูลูก็ยวนใจกูม nhớ y shan du nó nó cu chi mua ca đâu cu nhớ nó หลิงอี้ บ่แม่นหลิงอี้หลงอี้ หลงอี้หลงอี้ก็คือง่ายมากหลงอี้ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า หลงอี้ ไอใครชื่อ หลงอี้ใครชื่อ ใครซื่อใครซื่อ tomorrow tomorrow ใครซื่อ พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่ ใครซื่อ ใจ ลุ ใจลุใจหุ สิ้นสุด ใจหุ ใจหุ จัง มิ่ง จังมิ่ง เปลี่ยนชื่อ อยู่ อยู่เป๊ะอยู่ อะไรอ่านไม่ออกอยู่ อยู่ อยู่ อยู่เป๊ะ ซุงมิ่ง ซุงมิ่ง ซันส่วน เหยเวียง เหยเวียง เหอเวียน เหอเวียน เหยเวียน ยู ลู่ยวนลม หวาน ลมหวังลมหวัง ลู่ยวน ซื่อหวาน ซื่อหวัง ซื่อหวัง ซื่อหวังก็คือผิดหวังนะ ผิดหวังแบบความรักมันไม่ ไม่สมดั่งใจอะ ซื่อหวัง เจียนตันเจียงตัน ฟูจำฟูจัง ซับซ้อน ซับซ้อนฟูจัง ฟูจัง ลี่ ลิ้นเนา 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 ลิ้นเนาก็คือคึกคัก อันจี้ เงียบสงบอันจี้ เจียงคังเจียนคัง สวัสดีทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ แค่มาทดทวนบทเรียน แป๊บหนึ่งก็จะนอน มาทักทายทุกคน ทุกคนนอนดึกเหมือนกันใช่ไหม การเจ้าแห้งแล้ง การเจ้าเฮามึง เฮามึง เฮามึง everyone ฝันดีนะทุกคน เฮามึง เฮามึง เออมึง เฮามึงฝันดี เออมึงฝันร้าย ฝันดีทุกคนนะคะ พรุ่งนี้ถูกหวยลอตเตอรี่ ได้เงินเยอะๆนะคะ เจีย เจียเยี่ยว เจียเยี่ยว เจียเยี่ยวประหยัด เธอทู เธอสู้ พิเศษ เธอสู้อีปัน อีปัน พงซุง ฟูยุ โยเวียน เต้าจัง เต้าจัน เต้าจัน เหยไล่ อนาคิด เสียนเจียน เสียนเจียน เสียนเจียนก็คือตอนนี้เสียนเจียน เสียนเจียน สู้ฟู่ สบายใจ สู้ฟู่ นั่นโซหัว ทุกใจ เสียงเวียนสิง เสือ เอาอี ไออี สงสัย สงสัย ครอบครัว พี่น้องซิงซี ซิงซีเยเย ปู ซิงซีเยเย ในใน ในใน ไว้จูฟู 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 ไว้จูมู เมตุ อีฟู พ่อบุญธรรม อีฟู อี อีฟู อีมุ แม่บุญธรรม กูกุ ป้าน้าสาว กูกุ กูกุ โป โปโป ลุง กูกุโปโป ลุง กูจังเอาเขย กูจัง สู้สู้อาน้องชายของพ่อ สู้สู้ เจียว เจียวเจียวน้าเบา เจียวมา น้าไพ อีมู่น้าสาว อีมู่ โอ้ เหนื่อย ฝันดีทุกคนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ โอ้ เหนื่อยมาก หน้าดำหมด ตากแดดหมดวัน บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ